ตัวกันขึ้นทั้งในและต่างประเทศ โดยประชาชนที่เข้าร่วมต่อสู้ได้มาจากโลกโซเชียลมีเดีย พวกเขาได้ออกมาร่วมกันต่อต้านเผด็จการณท้องสนามหลวง และได้ใช้เทคโนโลยีการสื่อสารทางโซเชียลมีเดียกับประชาชนทางบ้านและบนท้องสนามหลวง นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ การต่อสู้ของประชาชนและการเฝ้าระวังอำนาจเผด็จการ ยังไม่มีวี่แววที่จะยุติลงเมื่อใด โดยพวกเขาได้ตั้งปณิธานเอาไว้ว่า จะต่อต้านเผด็จการทุกชาติไป
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพระนครศรีอยุธยาทุกท่านครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ ศรีรามเรดิโอนะครับที่จัดให้มีเวทีวันนี้ขึ้นมา ที่ต้องขอบพระคุณนี้ไม่ใช่ว่าขอบพระคุณที่จัดเวทีให้ผมขึ้นมาพูดนะครับ ผมมาที่นี่เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันครับ เราไม่ได้มาเพื่อที่จะขึ้นเวทีนะครับผมมา เพื่อที่จะยืนยันว่าเราเป็นพี่น้องกันครับเป็นพี่น้องกับชาวพระนครศรีอยุธยาทุกท่านครับ เมื่อมี ศึก มีข้าศึกมาตีประชิดบ้านของเราโดยเฉพาะกรุงเก่า เราอยู่กรุงเทพเราก็ต้องรีบรุดมาช่วยกันทันทีใช่ไหมครับ นั่นคือจุดประสงค์หลักครับ บางคนเห็นว่าผมมาตั้งแต่หัวค่ำแล้วเอ๊ะเดินไปเดินมาจะน้อยใจหรือเปล่าที่จะไม่ได้ขึ้นเวที ไม่เลยครับ ผมอยู่ที่สนามหลวงครับ ขึ้นเก้าอี้ตัวเดียวโทรโข่งตัวเดียวมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2549 ขึ้นมาเรื่อยเกือบปีครับ ได้มาขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่สนามหลวงพูด 11 นาทีติดคุกไป 22 เดือนครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นเวทีของผมจะขึ้นหรือไม่ขึ้นผมก็ติดคุกได้ครับเพราะฉะนั้นผมอยู่ตรงไหนติดคุกได้ด้วยตนเองครับ ในขณะนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกงานอะไรเพราะว่าเพื่อนฝูงก็บอกว่าให้รักษาเนื้อรักษาตัว เพราะว่าหาคนที่เป็นนักโทษมาตรา 112 หน้าตาดีอย่างนี้ไม่ค่อยได้ นะ ที่ต้องพูดเช่นนี้เพราะว่าเพื่อที่จะระลึกถึงเพื่อนของเราอาจารย์สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ คุณสมยศพฤกษาเกษมสุข คุณหนุ่มแดงนนท์และก็เพื่อนนักโทษการเมืองอีกหลายท่าน ยังอยู่ในคุกครับ ผมมายืนตรงนี้เพื่อที่จะยืนยันว่าเมื่อ7 เดือนที่แล้วผมก็อยู่ในคุกร่วมกับพวกเขาครับ วันนี้ก็เลยออกมาเป็นตัวแทนของนักโทษ นะครับแล้วก็พอรู้ว่าคนที่ทำให้บ้านเมืองล่มจมชิบหายวายป่วงก็มาเปิดเวทีอยู่ใน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาผมเลยต้องรีบมาอย่างรวดเร็วครับ พรรคการเมืองเก่าแก่ ที่บอกว่าเชื่อในระบอบประชาธิปไตย เชื่อในระบอบรัฐสภา แต่วันที่แถลงนโยบายเป็นรัฐบาล กลับต้องไปแถลงในกระทรวงต่างประเทศครับ แล้วบอกว่าเชื่อในระบอบรัฐสภา อยู่ดีๆก็ไปร่วมจับมือกับคนเนรคุณ มาจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับรัฐบาลของประชาชน เมื่อมีการปฏิวัติรัฐประหารตั้งแต่ 19 กันยายน 2549 ไม่เคยเห็นหัวพรรคประชาธิปัตย์ออกมาต่อต้านการรัฐประหารแม้แต่ตัวเดียว ตั้งแต่โคตรเหง้าเหล่ากอของพรรคประชาธิปัตย์ จะเป็นพรรคเดียวที่ได้ดิบได้ดีทุกครั้งที่มีรัฐประหาร ชัดเจนไหมครับ นี่เป็นพรรคทรราชเป็นพรรคเผด็จการพรรคเดียวในประเทศไทย ไม่เคยโดนยุบพรรค ไม่ว่าจะชั่วไม่ว่าจะโกงอย่างไร ยังคงอยู่ยั้งยืนยงร่วมกับเผด็จการ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกว่ามีอะไรกับประชาธิปัตย์ก็เอาออกมาให้หมดผมนึกย้อนไปหลายปี ไม่เห็นมีความดีอะไรที่พรรคประชาธิปัตย์ทำไว้เลย มีเรื่องหนึ่งคือเรื่องปรส.ใกล้จะหมดอายุแล้วครับ ตั้งแต่รัฐมนตรีคลังของคณะของรัฐของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องปรส.ทั้งหมดจนกระทั่งวันนี้เกือบจะหมดอายุความแล้ว ทำบ้านเมืองเสียหายมากมาย ถามว่าพรรคประชาธิปัตย์ทำอะไรไว้บ้างถ้าย้อนไปถึงปี 2505 ก็ทำให้เสียเขาพระวิหารครับ พรรคประชาธิปัตย์เป็นคนทำให้เสียเขาพระวิหารวันนี้เสื้อเหลืองสลิ่มพันธมิตรมาดัดจริตเรียกร้องเขาพระวิหารกับเขาอีกแล้ว ทำไมไม่ไปด่าพรรคประชาธิปัตย์ครับ รัฐบาลเพื่อไทยเพิ่งมารัฐบาลไทยรักไทยเพิ่งมาไปเกี่ยวข้องอะไร เราก็พยายามรักษาบ้านรักษาเมือง เพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ มีคำถามมาตั้งแต่ในอดีตอย่างที่ผมเรียนนะครับ ว่าทุกครั้งที่เกิดปฏิวัติรัฐประหารพรรคนี้ไม่เคยต่อต้านและจะได้ดิบได้ดีทุกครั้ง ไม่เคยโดนยุบพรรคไม่ว่าจะทำชั่วทำเลวยังไงในแผ่นดินเป็นพรรคเดียวที่อยู่ยั้งยืนยงกับเผด็จการ มีบางคนบอกว่า อดีตหัวหน้าพรรคทุกคนไม่ใช่หัวหน้าตัวจริง เพราะมีหัวหน้าพรรคตัวจริงสั่งการอยู่ครับ ตอนนี้ป่วย พูดไม่ได้เพราะกลัวติดคุก นะเขาให้พูดแค่นี้ เขาบอกว่าพูดมากไปกว่านี้มึงไปยกเลิกกฎหมาย112ก่อนแล้วจะพูดให้ฟัง ก็เชื่อมโยงมาถึงประเด็นร้อน พ่อแม่พี่น้องคงได้รับทราบแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ วันศุกร์ที่15มีนาคม ผมนอนรอ เฝ้ารออยู่หน้าทีวีช่องไทย PBS เพื่อที่จะได้ชมรายการตอบโจทย์ของคุณพินโย ไตรสุริยะธรรมา ซึ่งมีขวัญใจของผม อาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล ก็จะมาพูดจาปราศัยกับ ปัญญาชนสยามชื่อว่าคุณสศิวลักษณ์ ผมต้องค่อยๆสะกดเพราะผมจะพูดเป็นสศิวลึงอยู่เรื่อย ผมเลยต้องพูดช้านิดนึงนะครับ ผลปรากฏว่า 3:45 เมื่อคืนนี้ตามเวลานัดหมายของรายการตอบโจทย์ ไม่มีรายการตอบโจทย์มา ทุกคนงงงวยมากเลยครับ ได้ความว่าอย่างนี้ครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบข้อมูลข่าวสาร เมื่อวานนี้ครับ มีประชาชนคนรักประเทศชาติครับจำนวนมากมายครับ10 กว่าคน เดินทางไปที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ไม่แต่งชุดเหลืองครับ ไม่ใส่สีอะไรเป็นชุดธรรมดา มีบางคนใส่เสื้อยืดครับ เขียนว่า รักพ่อ ภาคปฏิบัติ ไปประท้วงครับสถานีโทรทัศน์ไทย PBS พร้อมกับเขียนจดหมายว่า รายการตอบโจทย์ ได้จัดรายการที่ไม่สมควรอย่างนั้นอย่างนี้วิพากษ์วิจารณ์ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจรายการตอบโจทย์จัดรายการชื่อว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญครับ ประเทศนี้บอกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่ประชาชนประเทศนี้พูดถึงพระมหากษัตริย์ไม่ได้ พูดไม่ได้ พูดถึงพระมหากษัตริย์ติดคุก นี่มันประเทศประชาธิปไตยอะไรล่ะครับ ผลปรากฏว่า คนที่รักชาติรักแผ่นดิน จำนวนมากมาย10 กว่าคนนั้น ได้นั่งกดดันอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ คณะผู้บริหารก็ได้ประชุมกันอย่างทันที เพื่อจะพิจารณาว่าเมื่อคืนเนี่ย จะให้รายการตอบโจทย์เนี่ย ได้ออกอากาศหรือไม่ ผลปรากฏว่า คณะกรรมการชุดแรกที่ได้พิจารณา เห็นว่ารายการทำมาโดยอย่างถูกต้อง ตั้งแต่วันจันทร์ วันอังคารวันพุธวันพฤหัสแล้วก็จะเป็นวันสุดท้ายในวันศุกร์ เห็นว่า เป็นรายการที่ไม่ได้เกิดความเสียหายแก่สถาบันหรือแก่องค์กรใดๆเลย คณะกรรมการชุดแรก อนุมัติครับอนุมัติให้มีการออกอากาศรายการตอบโจทย์ได้เมื่อวานนี้ ซึ่งพวกเราก็รอคอยครับ รอคอยฟังรอคอยชม แต่ปรากฏว่า15นาทีก่อนจะถึงเวลา 21:45 น.มีคำสั่ง จาก บรรณาธิการข่าวบางคน 3-4 คนเท่านั้นเอง สั่งครับ สั่งอย่างเฉียบพลัน ห้ามออกอากาศรายการตอบโจทย์ เพียงเท่านั้นเองครับรายการตอบโจทย์มาลายหายไปเป็นรายการตอบโจทย์ในอดีตที่เอาขึ้นมาคนละเรื่องคนละราวกับสิ่งที่ผู้คนทั้งประเทศรอคอยอยู่ พวกเราก็ฉงนสนเท่ใจ ว่าทำไม ทีวีสาธารณะของประชาชน งบประมาณปีละ 2,000 ล้าน จะนำเรื่องราวที่ประชาชนสนใจ จะนำเรื่องราวในประเทศประชาธิปไตยมาพูดกันไม่ได้ วันนี้ครับ วันนี้ก็มีเหตุการณ์ร้อนเกิดขึ้น ผลปรากฏว่าคุณพินโย ไตรสุริยธรรมาซึ่งเป็น พิธีกรผู้จัดรายการตอบโจทย์ ได้ทำการประท้วง ใครครับไม่ได้ประท้วงประชาชนที่ไปเรียกร้องให้งดออกอากาศนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีคำสั่งกดดันใดๆจากใคร ผลปรากฏว่าคุณพินโยประท้วง ผู้บริหารบางท่าน ของสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ที่เป็นคนสั่งให้งดการออกอากาศภายในนั่นเองครับ ปรบมือกับคุณพินโยหน่อยครับ ถามว่าทำไมต้องปรบมือ ที่ต้องปรบมือเพราะคุณพินโยยืนยัน ในจรรยาบรรณวิชาชีพสื่อสารมวลชน ยืนยันนะครับว่าสิ่งที่คุณพินโยทำน่ะถูกต้อง แล้วไม่มีอะไรเสียหายต่อสถาบันใดๆเลย ไม่มีอะไรเสียหายใช่ไหม พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ไม่ได้ เราเป็นประเทศประชาธิปไตยใช่ไม่ใช่ แล้วทำไมจะพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับคุณพิญโยว่ารายการแบบนี้ควรออกมา อย่าให้ประชาชนเขาไปพูดตามหลังตู้เย็น ตามตุ่มตามโอ่งตามหลังครัวเอาออกมาพูดกันบนทีวีเลยอย่างนี้ดีไหมครับ ก็จะได้รู้ว่าประเทศนี้ เป็นเช่นไรนะครับ ผมต้องรีบดูเพราะว่าจำได้ว่าเมื่อวันที่14ตุลาเนี่ย พอกระดาษอันนี้ขึ้นมาปั๊บ ลงมาจากเวที มีหมายมาเลยติดคุกเพราะนั้นรีบดูก่อนว่าที่พูดไปติดคุกหรือยัง เขาก็บอกว่ายังห่างคุกอีก10 นาที จะอยากติดคุกรีบๆพูด ผลปรากฏอย่างนี้ครับ ที่เราต้องสนับสนุนคุณพิญโยคุณพิญโยไม่ว่าจะมี ความคิดใดๆเกี่ยวกับการจัดรายการตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ผมถือว่าเป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะมีความคิดใดๆที่แอบแฝงไว้หรือไม่ คนที่น่าละอายที่สุด ในเรื่องของการต้องยุติรายการของ ตอบโจทย์ของคุณพิญโยเนี่ยนะครับ คือใครรู้ไหมครับ คือสมาคมนักข่าว นักหนังสือพิมพ์ สมาคมผู้จัดรายการวิทยุโทรทัศน์ทั้งสองสมาคมหายหัวไปหมดเลยครับ สองสมาคมนี้ต้องออกมาแถลงการครับว่ามีการคุกคามสื่อโดยเฉพาะสื่อทีวีสาธารณะอย่างไทย PBS แต่ผลปรากฏหายหัวเงียบ สมาคมบ้าอะไร วันนี้สื่อโดนคุกคามเต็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 มตาของคนทั้งประเทศใช่ไม่ใช่ สมาคมสื่อหายหัวเงียบ มีวันหนึ่งที่ผมเคยไปสภา อาจารย์จรัญเชิญไปเพื่อที่จะแถลงข่าว ไปรัฐสภา ผมเอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปนักข่าว มันไปแจ้งความหาว่าผมคุกคามสื่อ วันนี้สื่อโดนคุกคามโดยถูกปิดรายการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศมันไม่ออกมาเห่าแม้แต่แอะเดียว งามหน้าไหมงานสื่อสารมวลชน ของประเทศไทย มันเลือกข้างครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับผมกำลังจะเรียนว่า ท่านที่พลาด รายการตอบโจทย์เมื่อคืนนี้ท่านมีทางออกครับ แต่ผมก็อึดอัดใจแล้วก็ลำบากใจที่จะประชาสัมพันธ์เนื่องจากในงานวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับมีหลายงานซ้อนกัน ก่อนอื่นที่จะพูดถึงงานของคุณพินโยผมขออนุญาตพูดถึงงานของนิติราษฎร์ก่อน คณะนิติราษฎร์ครับเป็นคณะ นักวิชาการที่รวมตัวกันนะครับทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง ทำแทนประชาชนที่คิดอ่านเรื่องกฎบัตรกฎหมายในการโต้ตอบในการที่จะต่อสู้กับเผด็จการได้จัดงานซึ่งมีน้อยครั้งและพรุ่งนี้ครับบ่ายโมงตรงที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ที่นี่ที่พอเดินทางไปได้หรือท่านที่ชมจากทางบ้าน ให้ไปร่วมกันนะครับ แสดงพลังครับว่าเราอยู่ข้างประชาธิปไตยเราอยู่ข้างนักวิชาการฝ่ายประชาธิปไตย ไปฟังไปชมกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทุกๆท่าน แต่ที่ผมจะพูดต่อมานี้ก็คือว่า บังเอิญครับ บังเอิญเมื่อคุณพินโยประกาศยกเลิกรายการ ตอบโจทย์ทั้งหมดในสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ก็มีรายการที่ อีกแห่งหนึ่งนะครับแถวฝั่งธนเป็นรายการที่มีอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล คุณสอศิวลักษณ์อาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐแล้วก็ด็อกเตอร์อะไรที่ฉีกบัตรอะจำชื่อมันไม่ได้อะผมยาวๆมีคุณพินโยเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลข่าวสารให้ทราบว่า ก็มีความพยายามที่จะจัดรายการตอบโจทย์สดนอกสถานที่ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมก็ขออนุญาตที่จะไม่พูดไปมากมายเพราะว่าไปชนกับงานของนิติราษฎร์ก็อยากจะเชิญชวนให้พวกเราไปงานนิติราษฎร์ กันให้มากนะครับ นี่ก็คือความอัปยศอดสูของสื่อมวลชนไทย ไม่ยอมเปิดเวทีให้มีการพูดจาเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นประชาธิปไตยนะครับเอาละครับสุดท้ายนี้สิ่งที่ผมจะต้องพูดก็คือ การมารวมตัวของพ่อแม่พี่น้องอยู่จนวินาทีนี้ เป็นเรื่องที่งดงามสง่างามของภาคประชาชน เราทุกคนเนี่ยนะครับเดินทางกันมาอย่างรวดเร็วศรีรามเรดิโอเนี่ยนะครับจัดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะปกป้องกรุงเก่าของเราจากพรรคประชาธิปัตย์ที่มาทำไม่ดีไม่งามกับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราและพวกเราก็รวมตัวกันทันทีเลยครับทุกคนเดินทางมาอย่างพร้อมเพรียงกันโดยแทบจะไม่ได้นัดหมาย ด้วยใจเดียวกันว่าเราจะต้องมาแสดงพลังต่อต้านเผด็จการที่มันกำลังเยื้องย่างเข้ามาในจังหวัดนี้ ก็ขอปรบมือให้กับพ่อแม่พี่น้องตัวเองด้วยครับ นี่จะเป็นอยุธยาโมเดลนี่จะเป็นการระดมพลครั้งแรก ก่อนที่เดือนเมษา อาการเร่าร้อนต่างๆจะมาเพราะฉะนั้นผมขอเรียนพ่อแม่พี่น้องยืนยันอีกครั้งว่าการมาชุมนุมกันครั้งนี้แม้จะไม่มากนัก แต่เป็น คนตัวจริงเสียงจริงที่เป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเรียกปุ๊บมาปั๊บ เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนเตรียมตัวไว้ให้ดี จะมีเหตุการณ์อาจจะอะไรเกิดขึ้นเราไม่ทราบแต่ถ้ามีอะไรปุ๊บประชาชนคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยจะต้องออกมาร่วมกันทันทีใช่ไหมครับปรบมืออีกทีครับ นี่เป็นการยืนยันเป็นการซ้อมครับว่าอยุธยาโมเดลจะต้องถูกเกิดขึ้นในทุกจังหวัดและผมขอร้องเรียนให้แต่ละจังหวัดที่มี คนเสื้อแดงซักซ้อมได้แล้วครับซักซ้อมว่าท่านสามารถที่จะระดมผู้คนในจังหวัดของท่านแต่ละจังหวัดเนี่ยในครั้งหนึ่งอย่างรวดเร็วเนี่ยภายใน1วันหรือ2วันเนี่ยได้เท่าไหร่เพื่อจะแสดงแสนยานุภาพกับคนที่พยายามจะล้มล้างรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ นะครับ ก็ก่อนที่จะจากไปก็ขออนุญาต ร้องเพลงได้ไหมครับ ผมถามงี้มันก็ต้องได้อยู่แล้วนะถ้าถามว่าไม่ร้องเพลงได้ไหมครับก็คงต้องลงเลย เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตร้องเพลงเพลงหนึ่งครับเพื่อที่จะฝากไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการครับ
คนบนเสาไม่เอาไอ้พวกเผด็จการมุ่งแต่ทำรัฐประหารใจมันสร้างจนเหลือทนคนกล้าต้องออกไปไล่พวกมันคนไทยนั้นต้องน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงฟ้าบวงรู้หรือเปล่าจริงเกี่ยวข้างไทยแล้วออกอย่างก้าวช่วยกันสาวเพื่อประชาธิปไตย คงไม่มีอะไรให้ทำหรืออย่างไรถ้าเมืองไทยให้ถอย หลัง นึกว่าตัวเป็นนายตายแล้วมันก็ไพร่เหมือนกันยังจำได้ไหม เมื่อครั้งเป็นไพร่เป็นสุขแค่ไหนมีรอยยิ้มด้วยกันพอทำรัฐประหารผู้คนสาปแช่งคนอยากดูแคลนประชาชน มาเฝ้าระวังกรมรัฐประหารยังให้พวกมันเข้ามาย่ำยี ชีวิตคนเรามาถึงตอนนี้ ไม่ให้ใครเอาไปได้ฟรีขอบคุณสุดซึ้งขอบคุณน้องพี่ร่วมกันวันนี้เพื่อไทยที่ยั่งยืน
ร่วมกันวันนี้เพื่อไทยที่ยั่งยืนใช่ไม่ใช่ครับ คนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการยังอยู่นะครับและยังปกป้องประเทศชาติอยู่ทุกหัวระแหงครับ
คนวันเสาร์ไม่เอาให้พวกเผด็จการมุ่งแต่ทำรัฐประหารใจมันสร้างจนเหลือทนอดกลั้นต้องออกไปไล่พวกมันทำคนไทยนั้นต้องน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงมาปวงรู้หรือเปล่าจริงเกี่ยวขาดไหนแล้วออกอย่างก้าวช่วยกันสาวเพื่อประชาธิปไตย คงไม่มีอะไรให้ทำหรืออย่างไรจะเมืองไทยให้ถอย หลัง นึกว่าตัวเป็นนายตายแล้วมันก็ใกล้เหมือนกันยังจำได้ไหม เมื่อครั้งเป็นไรเป็นสุขแค่ไหนมีรอยยิ้มด้วยกันขอทำรักประหารผู้คนสาปแช่งคนอยากดูแคลนประชาชน มาเฝ้าระวังกรงรัฐประหารอย่าให้พวกมันเข้ามาย่ำยี ชีวิตคนเรามาถึงตอนนี้ คงไม่ให้ใครเอาไปได้ฟรีขอบคุณสุดซึ้งขอบคุณน้องพี่ร่วมกันวันนี้เพื่อไทยที่ยั่งยืน
ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวพระนครศรีอยุธยาและศรีรามเรดิโอด้วยครับ สวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่สุชาตินาคบางไทรด้วยนะครับ
เป็นไงพระแม่เป็นไงยืดเส้นกันอีกแล้ว
ครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับยังมี
ยังไม่หมดละความมันมี
อีกเป็นชุดนะครับ
เดี๋ยวผมขอสักนิดหนึ่ง
เอาครับ
เขาเขียนจดหมายน้อยๆก็บอกว่าพี่หนวดขนมจีนไม่มีน้ำยา ยังไง คุณปู่ปัญหาผมไม่มีน้ำยาแต่คนที่ตั้งชื่อผมเป็นคนไม่มีน้ำยา
ไม่มีน้ำยา ครับ